ทำวีเนียร์มาจัดใสได้ไหมทำได้นะคะ และก็เป็นวิธีที่เหมาะด้วย เพราะว่าการทำวีเนียร์เนี่ยเราทำมาแล้วเนี่ยพื้นผิวของตัววีเนียร์มันจะค่อนข้างเรียบใช่ไหมคะเงามัน เราจะไม่อยากไปยุ่งกับพื้นผิววีเนียร์ที่สวยงามแบบนั้นนะคะ เวลาจัดฟันใสเนี่ยที่ปกตินัดระวังสำหรับเคสวีเนียร์นะก็จะเป็นในลักษณะว่า ซี่ไหนที่ทำวีเนียร์มาสมมติของคนไข้เป็นสองซี่หน้าสองซี่นี้ เราก็จะไม่ติดไอตัว attachment ค่ะ attachment จะเป็นตัวที่เหมือนตัวช่วยเคลื่อนฟันค่ะ เราจะไม่ติดลงไปบริเวณด้านหน้าที่เราทำวีเนียร์มานะคะ ต้องระวังเพราะว่าถ้าสมมติว่าติดลงไปเนี่ยพื้นผิวของวีเนียร์เนี่ยมันอาจจะไม่สวยได้นะ ส่วนมากก็อาจจะแบบเลี่ยงไปติดข้างในฟันนะคะจะอาจจะมาติดด้านนี้แทนนะคะ ถ้าจำเป็นที่จะต้องติดนะ แต่อาจจะรำคาญลิ้นนิดนึง ส่วนติดเหล็กเนี่ยก็คือไม่ค่อยแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าการติดเหล็กเนี่ยเราจำเป็นจะต้องติดไปบนด้านผิวหน้าของฟันเท่านั้นเนาะ ก็ถ้าเกิดใครทำวีเนียร์มาแล้วเนี่ยเราไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์คงสภาพฟันไว้แล้วมีฟันซ้อนเกยอยากจัดฟันเนี่ยก็แนะนำเป็นจัดใสนะคะแต่ใครอยากมาทำที่ Toothluck ยินดีนะคะ ตัวโปรลด 50%เนี่ยยังมีอยู่นะ อยู่ถึง 31 พฤษภานี้นะ จริง ๆ 50เต็มแล้วแหละ มีคนอยากให้ต่อโปรนะคะ ก็คือยืดไปให้ถึง 31 พฤษภาคม แล้วก็ของที่สาขากรุงเทพเนี่ยวันที่ 1 มิถุนาจะเป็นวัน scan day นะคะ จองได้ถึงวันนั้น สิ้นสุดวันนั้นเป็นวันสุดท้ายนะคะ ตัวโปรนี้ก็จะหมดเนาะ เป็นเคสรีวิวนะ บอกเลยว่าคุ้มมาก เพราะว่ารวมมาให้ทุกอย่างแล้วนะคะ ผ่อน 0%ได้อีกด้วยนะ แล้วก็ไม่จำกัดความยากง่าย ก็ถ้าใครสนใจสามารถทำได้ทั้ง 2 สาขาเลยนะคะ สาขาขอนแก่นนะจะเป็นคนจัดให้นะคะ ส่วนสาขากรุงเทพนนท์เนี่ยจะเป็นพี่หมอข้าวจัดให้เนาะ นี่ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ Toothluck กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ